เมืองไทยเราสถานที่เที่ยวเลธรรมชาติสดสวย คนแค่นี้ใจดี เพราะก็สูดอากาศบริสุทธิ์ จริงอะนุ้ย คนในเมืองนี้บางทีใจดีแต่อารมณ์เร่าร้อน เพราะว่าสูดควันไฟเข้าไปจากโรงงานมั่ง จากท่อรถมั่ง เพราะฉะนั้นจริงอะ ไม่รู้ต่อใดได้มาลาว ไม่รู้ต่อใดสารวัตรจรวยรับมาลาว เดี๋ยวแค่นี้มีของกินหรอยๆ เนี่ย หนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์ งานปีใหม่จัด 2 วัน 2 คืนจริง แต่แค่นี้ท่านจะได้ชมสินค้าสนองนโยบายรัฐบาล หนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์ เป็นเข่ง เป็นโคม เป็นเข่งเลง เป็นเจย เป็นด้านเจียง เป็นกะลุย แล้วก็อาหารขึ้นชื่อแค่นี้ก็มี อาหารแกมีชื่อเสียงก็น้ำปลาแม่บ้านทองเนียน กินหรอย ปลอดสารพิษ แล้วก็เหนียวหลามสี่แยกหน้าด่าน แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวในอะไรก็ ในอะไร ในเปล็ด ในอะไร แล้วก็ข้าวมันไก่ ตลาดสี่แยก กินหรอยๆ แต่ว่าร้านน้ำชาในหลาดหัวค่ำรบกับกู ไซกูไม่เคยกินน้ำชา กูเอามาสักจอก พอมาให้กูซดนี่ดมอยู่ข้างหลังกวาดแกตาย กูว่าไซน้ำชาแกก็น้อมกวาด แม่ค้าว่าเหลือต้นคนไม่เรา กูเอาเลยกูเป็นวัว ไอ้อันนั้นมึงโบเองไม่ต้องไปแหลง เรื่อยพี่นี่จริงจ้าดู อันนี้สารวัตรจรวย ท่านรับหนังมาแสดงครับ ก็ขอบพระคุณมากครับ สักเดี๋ยวหนังเลิกพาไปเลี้ยงข้าวต้มกันท่านเนอะ นี่หลานบ่าว อยู่ฉวาง นี่จ่ามน แล้วก็อยู่กันหลายคน เรามาอยู่แค่นี้ เพื่อนๆ จะตากัน นี่พรรคพวก แล้วก็พ่อแม่พี่น้องได้มาแลหนังกันบายใจ นี่เพื่อนๆ ฉวางอยู่หลายคน ไม่ว่าโคลนชมเลที่เพื่ออะไรขึ้นมาบนรุงมั้ง ชมเคยชมสารวัตรจรวยนะ คนนี้ใจมากใจถึงกับเพื่อนกับฝูง เพื่อว่าได้รางวัลมั่งนุ้ยชมเล ข้อมูลลุยหมดนี่เขียนขอเพลงเพลงเลยนี่ ว้า โอ้ย นี่ขอเพลงอะไร ขอเพลงแครอทวะ นี่ขอเพลงอะไร ตาปะตาติงตาปะตาติงตาปะตา ว้า นี่จากรจารีกันเขียน ยา ไม่รู้เป็นพรือกับเท่งนะ จากรจารี ซอยอินเส้นผมหน่อยเหมือนกัน นายดาบมอน นี่คืนนี้ไม่ได้มา จ่าท่านนี่น้องบ่าวกู จ่าท่านอยู่ฉวาง จ่าท่าน ร้อยจะแคด จ่าท่านนะดูใจมากกับเพื่อนกับฝูง แต่อยู่ไม่บังกัน ไว้หนวดแกข้างกัน ในเมืองชม ท่านสารวัตรจรวยเพื่อได้เลยมั้ง พี่นุ้ยทำได้ไหม ทำได้ครับ ลงเลย เอาทีแบบสมองลงเลย คราวหน้าช่วยปรี เบอร์หน้าคืนนี้ว่าช่วยปรีใจคน นั่นน้องบ่าว จรวย ชูมานี่ ช่วยที เบอร์หน้า ใจคน <laughs> เฮ้ย หรอย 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 พี่เก่งมาก ก็เก่งเลยเรื่องกลอนนะ รู้ว่าความจริงแล้ว ไปเข้าปั๊มน้ำมัน ซอย มึงจัดเลย กูแกมันช่วย ปั๊มน้ำมันส้วมเจ็ดห้อง ก็แกกูเปิดตู้นอนพดอยู่ในหัวส้วมดำเมี่ยม หัวขี้ นอนพดเลยตกคอเหลี่ยมจุก กูราดน้ำ 18 ขันต่อลง ขี้ ขี้ คนสุดท้ายคนตะหัวแม่มือคนลงเวียนเทียนกลง กลง กลง พอน้ำเน่งลง ไอ้ พออยู่สักพักผุดบุ๋ย ไม่ลง ไม่ลง กูปิดตู้โครมนั่งขี้ เช้าวันเปิดดังวาว เคยไม่รู้พูดกลาง พอเห็นกูไว้ขอโทษ นึกว่าไม่มีใคร กว่าเปิดได้ไงก็ขี้อยู่ทุเรศ แล้วไม่ใช่กลอน กลอนไม่ลงรู บ้านป้าบอย กูไม่แหลงปั๊มน้ำมันเคย แค่นี้ กูถ้าเคยเปิดแล้วหนังยุงตู้ยุงไม่ถึงขี้ไม่เช็ด เคยเร็วกูหนังว่ากลอนให้คนข้างนอกได้ยิน กูว่าตาใจไก่แกพุงเกี้ยรอกลอนนะ เพราะกลอนไม่ลงรู หน่อยนู่ รอกลอน กลอนไม่ลงรู นะน้อง พี่บอกคุย นู่นนุ้ย กี้จักเดียว ซอยเบงเลยตรงนั้น ทำได้พี่หนุ่ยนี่ ที่ตาได้แล้วหนุ่ย แค่ตี 1 เลี้ยวเหลือเอ็ดนากานะ วันก่อนกูจริงไงจะมาจะไปแกวัดอะไรก็แกตรงเนียนนั้น ใช่กูปลุกไก่เทินจังหวัด แต่ว่าในลาดก็ไม่ค่อยมี ไม่รู้ ในพี่นุ้ยลองปลุกดูนะ ได้ข่าวว่าทำเสียงสัตว์ได้ครับ ทำได้ เสียงไก่ทำได้ เอาลองดู ชาติยา ไก่เจ ไก่ชน ไก่ทอด ไม่เจ็บคอเรียงไก่ทอด หมา หมา เบ้อ หมาพันธุ์ เบ้อ หมาเบิ้น พันธุ์เปลือ เพลงว่าหมาพันธุ์ลาวเลย มึงไม่ได้จักหมานี่ไง ว่าหมาโพ เบ้อ หมามีความสุข หมามีความรัก หมู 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 เวลาเขาจับหมูใส่คอก เก่งเว้ยหนุ่ย วัว วัว วัวหนุ่ย ร้องแบบเขาล่ามเลยลืมพาไปกินน้ำ ร้องอยากน้ำหวันเที่ยง วัวจ่ามาด วัวจ่ามาด ก็ล่ามทุ่มไว้หวันเที่ยง ร้องอยากน้ำ ร้องอยากน้ำ มา มา เขียด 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 เสียงกบ งี้ กบไวกว่า ได้พี่ยอมรับ เสียงคางคก อึ่งอ่าง เสียงปูเสียงปู ปูร้องเป็นเหรอ ไม่รู้กูทำได้ ไม่ร้องปลือปูไอ้พี่เท่งเบาหน่อยน้องปูเจ็บอ้อยไอ้พ่อ ปูแม่มึงเลย นักร้องชื่อปูกูพาไปนอนลำแขตาย เชื่อว่ามึงได้แควเดินนุยมานี่เด็กทองเนียนดู ไม่รู้มาไหมคืนนี้ กูพบจดหมายจากไอ้นุยเด็กทองเนียนเขียนได้ไม่รู้เรียนจบจากไรดอกเจ้าวันเขียนไว้ใจตึกเขียนว่าไงพี่เท่งเขียนว่าตึงปีนู่นนุยตีเคารพและคิดถึงด้วยความรักทราบข่าวว่าปีนู่นนุยเคยตายไม่บายเห็ดแม่เมื่อ มึงอ่านผิดเพลงเปรตไม่บายอ่านเพื่อเป็นเคยตาย เคยตายจริงไหมไม่บายจริงไหมนี่ ทำไมปีนู่นนุยไม่เช็คเล่เช็คเล่เช็คร่างกายดิเห็ดแม่ ผิดเพลงอ่านไม่ออกเลยไปโทษเด็ก พี่นุยขาพี่นุยคงจะเหงา เลยน้องส่งรูใต้มาส่งรูรูใต้เรียนแหว อ่านเพื่อเป็นรูใต้รูใต้เรียนแหว โรคเลย รูเล็กเป็นรูหนังรูปหนังเรียนแหว อ่านเป็นรูหนังรูสีช่องเป็นรูยืมรูปเก็บเรียนแหว อ่านเป็นเฟ่ รูปเก็บอ่านเป็นรูยืม พี่หนุ่ยขาพี่หนุ่ยเปื่อยจริงไหมป่วยนี่ป่วยนี่แหว อ่านเพื่อเป็นเปื่อย ถ้าพี่หนุ่ยเปื่อยไม่นานพี่หนุ่ยหนาวหนาวเห็นไหมพ่อเด็กหนาวที่เพื่อนเพื่อเป็นหนาว ถ้าพี่หนุ่ยหนาวน้องส่งเสื้อมาให้เสื้อเสื้อเสื้อเหยียดแม่เสื้อยันเป็นเสื้อกูต้องตายอกแหว แหว พอไม่ต้องตะลอกกัน ไม่มีใครผ่านมาเลยพี่หนุ่ยไม่มีใครผ่านมาเลยมาพี่เท่งมาทางนี้ ไปร้านไอ้ซี่แก้วข้าวต้มเดียวผักพวก